ระวังให้มากขึ้นเป็น 10 เท่าตัวเลยก็ได้นะ ใครที่เดือดร้อนเรื่องเงิน มองหาแหล่งกู้เงิน อยากจะกู้เงิน โปรดระมัดระวังมิจฉาชีพ เดี๋ยวนี้เขาแอบอ้างเก่ง เอาชื่อสินเชื่อที่ให้กู้เงินด่วนถูกกฎหมาย ไปเป็นเหยื่อล่อลวงหลอกสูญเสียเงินกันมากมาย เสียหายกันมามากแล้ว ขนาดคนที่ไม่เคยคิดจะกู้เงิน ยังโดนหลอกก็มี นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai Channel นะครับ มีสินเชื่อให้ดู เป็นสินเชื่อที่ให้บริการทางด้านการเงิน เป็นบริการออนไลน์ แล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเหยื่อชั้นดีเลยนะ ที่หลายคนหลงเชื่อว่านี่คือของจริง เอาเป็นว่าถ้าคุณคิดจะกู้เงิน คุณจะต้องได้เงิน ไม่ใช่แค่ว่าคุณต้องเสียเงินก่อน จ่ายค่าประกัน จ่ายค่าใช้จ่าย ค่าโน่นค่านี่แบบนี้ มิดชัวร์ มิจฉาชีพ สินเชื่อที่กู้ผ่านแอป ถูกกฎหมายแล้วก็โหลดได้จาก Google Play Store เท่านั้น ถ้าคุณได้โหลดหรือว่าได้ลิงก์จากช่องทางอื่น อันนี้ปลอม แล้วถึงแม้ว่าคุณจะได้โหลดจาก Google Play Store แหล่งที่น่าเชื่อถือ คุณก็ต้องดูด้วยว่าหน้าตามันเนี่ยมันเป็นแบบนี้หรือเปล่า ถูกไหม นี่คือเลอไทย เลไทย หรือจะอ่านอะไรเนี่ย คุณก็อ่านได้หมด รูปร่างหน้าตามันเหมือนกับแอปจีน ตอนแรกคิดว่าลวงโลกเสียแล้ว แต่พอดูไปดูมามันเป็นของบริษัท All Fintech นี่นา เขาขึ้นทะเบียนถูกต้องแล้วด้วย สักประมาณปี 2563 เห็นอย่างนี้ก็โล่งขึ้นเยอะ แต่ถ้าหากว่าคุณไม่เชื่อนะ คุณไปเช็คได้นะ เข้าไปที่เว็บธปท.แล้วไม่ว่าคุณจะกู้อะไร คุณก็เช็คก่อนชัวร์ทุกครั้งก็จะดี เลอไทยเนี่ย แค่คุณโหลดแอปมา โหลดจาก Google Play Store เท่านั้นนะ จากนั้นคุณก็สมัครเป็นสมาชิกด้วยหมายเลขโทรศัพท์มือถือ กรอกข้อมูลแล้วก็รอเงินเข้าบัญชี เอกสารก็จะใช้แค่ 3 อย่าง บัตรประชาชน สลิปเงินเดือน สมุดบัญชีธนาคาร คือคุณต้องมีอายุ 20-45 ปี แล้วก็แค่เป็นคนที่มีสัญชาติไทยเท่านั้น ที่สำคัญรับเฉพาะคนที่มีรายได้ประจำ ส่วนคนที่ประกอบอาชีพอิสระ คุณหมดสิทธิ์แล้วนะ เดี๋ยวคุณเบนไปที่ Finnix หรือไม่ก็ Money Thunder ก็ได้เลย ใช้เอกสารน้อยจริง ขั้นตอนการสมัครก็ใช้เวลาไม่น่าเกิน 10 นาที การอนุมัติจะช้าจะเร็วเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับคิวด้วยนะ โดยปกติก็จะไม่เกิน 3 วันทำการ ถ้าอนุมัติแล้วคุณจะได้รับเงินภายใน 24 ชั่วโมง ซึ่งมันจะไม่เหมาะกับคนที่รีบใช้เงิน ถ้าคุณกู้ไม่ผ่าน คุณสามารถจะยื่นกู้ได้ใหม่นะ ภายในไม่เกิน 60 วัน หรือคุณก็ดูได้จากแอปโดยตรงนั่นแหละ เดี๋ยวเขาจะบอก ดอกเบี้ยก็แพงอยู่ ดอกก็ไม่น่าเกิน 25% ต่อปี ถึงมันจะแพงมันก็แพงอยู่ในกรอบของกฎหมาย วงเงินที่กู้ได้เนี่ย 1,000 ถึง 5,000 ระยะเวลาก็เลือกได้ด้วยนะ 3 เดือน 6 เดือน 9 เดือน 12 เดือน เช่นคุณกู้ 5,000 บาท แล้วก็เลือกผ่อน 12 เดือนเนี่ย ดอกเบี้ยทั้งหมดจะอยู่ที่ประมาณ 670 บาท เดือนหนึ่งคุณจะส่งแค่ 476 บาทแค่นั้น ถ้าคุณไหวมากกว่านี้นะ คุณก็เลือกผ่อนจำนวนเดือนที่มันน้อยลง ลองคิดคำนวณดูก่อนก็ได้ภายในเว็บไซต์ของเขา กู้ได้แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนที่มากู้แล้วจะกู้ได้เงินทุกคน แต่ละคนก็มีความเสี่ยงที่แตกต่างกันไป ซึ่งเลอไทยเองเนี่ยเขาก็มีการตรวจสอบที่ค่อนข้างจะเข้มงวดมากด้วย ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ